ก่อแตกครับ ดาวครับ ก่อแตกคุณจอด แตก สวยดิ
And one.
ช่วย
Resurgence.
ทำไมสวยดี
All right, soldier. Mark a drop point for your
เย้ย
ท้องฟ้าสีคราม
team. Be advised, gas is closing in.
ข้าไม่ช่วยด้วย
Proceed to the safe zone.
ดีแล้วระวังด้วยนะ
Fallen allies will redeploy as long as you remain alive.
ที่เต็มยังครับกำนัน
Earn points to bring them back
เรียบร้อยครับผม เต็มหมดเลย
อยากอ่อน
Mark.
ผมอยากอ่อน
Objective is to eliminate the bounty target. Targets are up. Take them out.
โอ้เชดบ้านฟ้า
Enemy U A V active.
จัดมาดิเบิ่มเบิ่มคือลืนอ่ะ
อันนี้
You're okay.
จัดมาเด้ไม่เคยทันใครเลย
ผมรอด
สู้ๆน้องชาย
เฮ้ย
ทนายสับเสือกทนายสับเสือก
เสียงปูดปูดปิดปิดไปทางไหนเนาะ ใส่บักเอวผมเลยวะ
บ้านพระบ้านพระ
ใส่บักสวงผมมาด้วยเนี่ย
ชั้นบนชั้นบนชั้นบน
Ain't this? Ain't no resurrection.
ดาวไป
สวย
ตัวเหลือง
ตัวเดียวตัวเดียว ตัวดำตัวดำ
Cease fire! Friendly target!
ที่อยู่ข้างบ้านกำลังมา
บักนี่ตายไปดิ
ดาว
ตัวเหลืองแจมนะ
ระวังด้วยนะระวังด้วย
Squad member is redeploying. Bounty target is down.
คืออะไรวะแม่งเล่นมันจังวะ
Marvelous. Enemy U A V active.
Claymore set.
เรียบร้อยแน่โป่งโป่งเรียบร้อย
We've spotted an enemy radar jammer in your area.
จัดโหลด ให้
จัดไปคุณจอด จัดมาเด้
ผมจะ save
บึ้ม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 
save คุณจอนไว้
Supply box identified. Marking location now. Loadout drop headed your way. Objectives found.
ตอนนี้คุณต้อมเขา ได้กด stream แล้ว
Move to the next location. Next objective updated.
ไปคุณจอน
เขาได้เข้ามา
Gas is right on your tail.
บ้านล่างปลาโหลด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันโดดมามันโดดมาข้างบน
สไนสไน ก่อแตกครับ ดาวครับ
Enemy soldier nearby. Enemy U A V active. Enemy U A V active.
ไอตัวบนอ่ะดาวแล้วแตก
twenty-five remaining.
เอรับทราบ
ผมมันสุดยอดอยู่แล้ว sniper เมื่อก่อนมีแต่คนขนานนามว่า คุณดบเก้าฝั่งนี้เจอหนึ่งตัว ผมได้ยินเสียงเท้าแล้ว เปิดประตู
Throwing stun.
โอ้โหโดน ผมโดนข้างหลังว่ะ
เฮ้ยใครมีคนร่อนนี้ระวังนะ
ใช่ โดนหลังเข้า
We're returning you to the front line. Go get them.
ถ้าไม่โดนหลัง ได้ ผมโดนผมโดนทุกคน
แม่งลุมหนัก
ลอย เลยวะ
Loadout drop headed your way.
มันลุมผมมันลุมผมมันลุมผมทุกคนช่วยที
เอาไปละ
ข้างบนข้างบนคุณนิว
ได้ไปเตรียมโหลด
ขวามือ
โอเค
พระเจ้า
Gas is moving in. New safe zone highlighted.
โอ้สไน
นี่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 ยิงอยู่ยิงอยู่มันไม่รู้มันยังไม่รู้ เอามันให้จบเอามันจบ งอยงุม
เพื่อนร่อน ก็อยู่ข้างล่างอีกตัว
ใช่อยู่กับผมเลย
Contract failed.
หมดยัง
Stand down.
คุณเดี๋ยวคุณดาวเกาไปช่วยคุณดาวเกานะ
Enemy U A V active.
หมดยังคุณดาวเกา
ชั่วโมง
Airstrike target designated.
Enemy cluster strike. Got your request.
เฮ้ย มันแจ้ง
Cluster strike is active.
เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวไอ้ข้างบน
ข้างกำแพงข้างกำแพงคุณจอน
กำลังขึ้นไป
เห็นกำแพงบนเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Time to cover your tracks. There's an enemy team hunting for you.
อยู่ไหนวะ
ระวังด้วยนะสาวๆ
ไม่เจอแล้ววะ
ไม่มีไม่มี
มาหลอยก็ไปเหรอ
มันหลอยมันหลอยมันหลอยคุณดวงกาวแล้วก็หนีไป
One of your allies is back in the game.
คุณดวงกาวโดน นาวิทโยธินซุ่มสังหาร พอแตกคุณจอน ดาวหนึ่ง
เฮ้ย
คุณจอนผมไปเก็บมันนะ ฝากไว้
นี่ช็อปช็อปข้างบนนี่ว่ะ
Gas is right on your tail.
ดาว
ผมเปิดจูให้
Allied U A V overhead. Hunt them down.
โดนแฟดตัวเองโอ้ยเวียนนะ
Enemy U A V active.
คุณจอน คุณจอนโต้มาหน่อย
Enemy soldier nearby.
ตรงผมตรงผมตัวหนึ่ง
แป๊บนึงผมใส่เกาะ
อุโมงค์
แตก
วิ่งอยู่ข้างหน้าผมเลยคนหนึ่ง
คุณจอนรถ แตก
แตกสวย
ตาย
ลอยลง
บ้านหน้าบ้านหน้าบ้านหน้า
ข้างหน้าหนึ่งข้างหน้าหนึ่ง
พอแตกดาว ไว้เลย
ปาดโท ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กระสุนทุกท่าน
เอาตังค์ผมไปหน่อย
Does anyone need this?
ค่า
ผมก็ตังค์เยอะนะเดี๋ยวเราไปซื้อเซลล์กันปะ
เฮ้ยสุกี้หม้อรวมเลยดีกว่า
เหลือๆวะมันเหลือมากเลยมันเหลือๆนะ
ผมต้องขอหนีทหารก่อนข้าศึกบุกอย่างหนัก
Saw some cash.
เฮ้ย
กลางไปกลางไปกลางไป
Gas is moving in. New safe zone highlighted. Enemy hunters lost your trail.
เดี๋ยวผมมานะ
You're safe.
ได้ได้ได้
Positive I D on the bounty target.
จอนเขา
แสดงว่าคุณ
Let's make this quick.
จองเขากัดฟันเล่นตลอดเวลาเลยนะนี่
ท้องเสียเดี๋ยว
Enemy U A V active.
เขายิงสไนไม่ คมเพราะว่าเขา
Fire sale is active. Buy station costs are adjusted.
เขาผิดปกติทางท้อง
ผมไม่เคยได้ยินประโยคนี้
เอาผมผมเซ็นเซอร์ไง
อันฟังแล้วมันแปลกหูเหลือเกิน
เออ เขามีความผิดปกติ
อายุฮะ
Allied U A V overhead.
ทางท้องเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
Hunt them down.
ในรูในรูในรูนี่ว่า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็มีดอกจันอยู่ตลอดเวลานะ
Stay vigilant. Resurgence window is about to close.
สวย
Fire sales done. Prices are back to normal.
เดี๋ยวเราเราเล่นอยู่ใกล้ๆคุณจรก็ได้ ลงไหมคุณดวงเกา
อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเนี่ย
คุณนันสวย
เขามีความผิดกับปกติทางท้อง
Keep your senses sharp. An enemy team is tracking your location.
ผมได้เกรงดอกจัน
ไง
Gas is right on your tail.
ยึดเคมีคอลไป
โอเค ขอให้คุณจรโชคดี
เอ้า
เดี๋ยวผมจะรีบตามไป
เวน
ระวังด้วยนะ
มันลงไม่หยุดเลยวะ
มันลงตรงไหนอ่ะคุณนิว
นู่นฝั่งคุกทางนู้น
ได้ครับเดี๋ยวผมเช็คคนก่อน
ตัดไปอีกทีหนึ่งให้นายคนเดียว
Be aware.
ขวาซ้าย
ไกลมากเลยนะคุณ
เงียบ
เงียบกริบมันอยู่ข้างบนนะระวังด้วย
รอดูวงไปไหน
ใครวิ่งวะอยู่ข้างหลังผม
Contract time expired.
ผมผมเอง
The target's been lost.
โอเค
Reinforcements disabled.
เฮ้ยวงหนี
ก่อแตกครับ
Get to the new safe
airstrike ลง
ซ้ายระวัง
zone.
ทางผม
ซ้ายระวัง
Gas is closing in. Enemy precision airstrike. Stay alert.
คุณจอน
วงไปฮาร์เบอร์
ผมมีอุปกรณ์เบิกทางอยู่ ฮาร์เบอร์
ก่อแตกครับ
เล่นไปเล่นไป
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
มีคน วิ่งเข้านี่แล้ว
Airstrike target marked. Take it out.
โอ้เข้านี่เต็มเลย ดาวไหม
ไม่ไม่ไม่
มาโดนอะไรวะเนี่ย เอาระเบิด
Precision airstrike missed.
You're okay.
โดดลงข้างเลยอ่ะ
ได้ครับ
อยู่บ้านหน้าเราครับ
ที่มันใช้เยอะมากเลยอะของ
ใช้เปลืองครับ
โดนโดนถล่มอยู่
Gas is moving.
ระวังด้วยระวังนะ
Enemy hunters lost your trail. You're safe.
คุณจอม
มันโดนอีกตี้เล่นอยู่อะ
They're targeting me.
ไม่ต้องห่วงครับกำลังจะรีบเข้าไป
เริ่มแล้วมันเริ่มผมแล้ว
โอ้
Bringing down an airstrike.
ชุบชุบ มันชุบข้างล่างคนหนึ่ง
Airstrike target designated.
มึงเกือบตายมึง
Minute sight.
เจอไปแล้วมันเจอไปแล้วประตูหน้าประตู ดาวหนึ่ง
สวย
จอลงเหรอ
ส่วนผมหมดวะ
แม่กดแบบนี้ขอบคุณสำหรับ
ขอคัตเตอร์ให้นะขอ
Making smoke.
การติดตามนะ
คัตเตอร์ให้
Airstrike target designated.
โอ้ยผมกดผิดกล่อง
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
โดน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  airstrike airstrike โดนผม
Direct hit.
Lethal out.
Gas is inbound.
Making smoke.
ชุบชุบตรงเรา
ระเบิดเต็มระเบิดเต็มนะ
Sweeping for supplies. Let's improve that kit.
เล่นล่างเอาเล่นล่างเอาผมวาง
ระวังระเบิดระวัง
smoke ให้อยู่
ได้ได้
Enemy precision airstrike. Stay alert. Enemy precision airstrike.
อู้ล่างเยอะเลยซัด
Down to final ten. Come out on top.
สวยคุณลูกเกา ไปหนึ่ง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
Gas is inbound. Marking new safe zone. Gas is moving. Only five remain.
สวย
ข้างหน้าข้างหน้าหนึ่งข้างหน้า หนึ่ง
Finish this once and for all.
ผมเติมกรอบแป๊บนึงนะ reload ก่อน
แอร์ไซ
แอร์ไตแอร์ไตไต
เห็นอยู่เห็นอยู่หลบได้หลบได้ข้างบนชั้นสาม
I'm hit, I'm hit.
เข้าเข้าเข้าล่างเข้าล่าง
ชั้นสองชั้นสองมีชั้นสอง
โอเคโอเคหลังมาหลังมาหลังมา
เจ็บมากเจ็บมากข้างบนเจ็บมากเลย
Marking the new safe zone.
ชั้นสามเจ็บ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Gas is inbound.
รอก่อนรอก่อน จะไปไหนรอด
เกาะไม่มีว่ะ
เอาให้รอดเอาให้รอด
They're talking to me.
ไปไปคุณดบเกา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
That was too close.
สวยดิ
Through to the end and won.
โอ
ห้ากว่าตีพี่หนู
้
เย้ย
สู่ขุมแดนนรก
ต่อให้จนไปอุจจาระหนึ่งคนนั้นเนี่ย
ไม่เขามี ความผิดปกติทางท้อง
อะไรครับเนี่ย
สาต่อให้
อ๋อ